ค่ะ หลังจากที่รอเพื่อนนะคะ ในที่สุดเพื่อนก็มานะคะ วันนี้ วันนี้แก๊งพี่มะยมมานะคะ วันนี้แก๊งพี่มะยมมา เฮ้ย แครอท แครอทจะเล่นกับพี่มะยมเหรอ อ่าแล้วเด็กแก๊งเด็กแก๊ง ชอบพี่มะยมมากนะคะ วันนี้มีเพื่อนหลายคน พี่ส้มโอ พี่ทองดี พี่มะยม ใครชอบพี่มะยม พี่มะยมเล่นกับน้องหน่อย พี่มะยมเล่นกับน้องหน่อยเร็ว เล่นกับน้องหน่อยลูก ไอ้น้องอยากเล่นด้วย น้องอยากเล่นด้วย อ้าวไปไหนแล้วแครอท พี่มะยมร้อนเหรอลูกร้อนไหม แครอท มาสนใจกันไหม <laughs> มะยมนั่งรออย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนมาแล้วเล่นตัวนะเราอะ พี่ยมเล่นเล่นกับน้องแครอทหน่อยเร็วไปแครอทมาเร็วเล่นกับพี่มะยมเร็ว <laughs> แครอทมา แครอทมา แครอท ไหนพี่ทองดี มาเร็ว มาเล่นกัน เล่นกันเล่นกันกับพี่มะยมโอ้ยไปไหม ไปพี่มะยมไปแล้ว พี่มะยมไปแล้ว
ได้ไหม เจอนานเลย นึกว่าหลงสงกรานต์แล้ว
<laughs>
อ่ะเร็ว
เออเออเออจำได้แล้วโอ้มีคนมาหาจำได้แล้ว <laughs> ไม่ยอมให้จับ
จำได้แล้ว อ่ะกัดนะแน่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 เล่นตัวเล่นตัว เออเล่นตัว
จำได้เหรอลูกจำได้แล้ว จำได้แล้วเหรอ จำได้แล้วเหรอ
จำได้แล้วแต่เล่นตัวนะแน่แน่
จำได้แล้วมีคนมาหาแครอทโอ้โห
แน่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 
ไอ้ดื้อ <laughs>
แน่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 มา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  มา เล่นตัวเล่นตัว
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs>
เล่นตัวเล่นตัวมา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 
เออเออ
อยากเล่น
เอออยากเล่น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 กับเพื่อนเล่นเล่นอยู่ <laughs> อย่าค่ะ โอ้โหโอ้โห มี ลุงมาเล่นด้วยนะเล่นตัวนะเราอ่ะ
เอาลูก
พี่กาแฟมันไม่กัดหรอกค่ะ
กาแฟลูก
พี่กาแฟ พี่กาแฟ พี่กาแฟ
อืมแง่ฮะ
โอ้โหเนียนเลยทีนี้
สวัสดีกันสวัสดีเป็นไหมสวัสดีกันสวัสดีแล้วสวัสดี
ขอมือขอมือลูกไม่ค่อยให้หรอก
ขอมือขอมือ ขอมือ
ขอมือ
ขอมือขอมือ
จะเล่นจะเล่น
ขอมือ ขอมือ
<laughs>
ขอมือขอมือ ขอมือ ขอมือ ขอมือ
<laughs> เอ้ยเอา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  เอาเอาเอาโอ้โอ้โอ้ดีใจอะไรน่ะฮะ
ไปไหนแล้วน่ะ
เอาเข้าป่าไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไปกับเพื่อนแล้วค่ะ
เราป่า
ไปเล่นกับเพื่อนแล้ว แครอทเข้าป่าเล่นกับเพื่อนแล้ววันนี้
ไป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 ขึ้นเลยเนี่ย
ไปลูกไป
ไปเลยเนี่ย ที่เขา
เอาละเอาละเอาละ
ไปไป
ไปลูกไป
โตเลยมัน
ไปแล้ววันนี้แครอทมีเพื่อนเยอะเลย
ไปไป ไป
เพื่อนหลายคนเลย ไม่เข้าป่าแล้วแครอทเมื่อวานก็เข้าป่าคนเดียว
เข้ามาทำไม
พาพี่กาแฟไปเร็ว พี่กาแฟไป
แปลมาเนี่ย
ไปเร็วเร็ว พี่แฟ ไปเรียกพี่มายมกลัวเนี่ยพี่มายมไม่กล้าเข้าทุ่ง พี่มายมเขากลัวนะคะ ไม่กล้าเข้ามาเพราะว่าเขากลัวเจ้าสอง
บ้านเก่งจังเลย
ตัวอยู่ในทุ่งเนี่ย เขาก็เลยไม่เข้ามา ไอ้จะมาเล่นกับแครอทกันนะคะทุกคน ไปแล้ววันนี้แครอทไปกับพี่ส้มโมแล้วไปเร็ว แครอทมีเพื่อนเล่นเมื่อวานเล่นคนเดียว
ไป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  ไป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  ไปไป
ไปแล้วเล่นกันแล้วเล่นกันแล้ว
ไปไป ไปไป